ก็สวัสดีทุกท่านครับผม YouTube ทุกท่าน แล้วก็สวัสดี user ทุกท่านผม เหมือนกับผมอู่ช่างไอซ์MODIFYรถดั้มแต่งเนาะ รีวิวรถ ทำรถรูปภาพรถต่างๆก็มาจากผมนี่แหละ ผมเป็นช่างภาพด้วย เป็นเจ้าของทำรถด้วย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับผม รถคันนี้จะมี3คันนะที่เป็นรุ่นอย่างเงี้ย ก็คันบนโต๊ะอีก2เนาะใครได้ดูTikTokจะรู้ว่าผมมีรุ่น3คัน เนาะ ส่วนรถอย่างเงี้ยถามว่าทำไมผมชอบแต่งรถใช่ไหม ความชอบส่วนตัวครับ เนี่ยปิดบังมันตลอดครับว่าข้างล่างเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนาะ ลำที่2ครับผม อันนี้จะเป็นลำแรกนะ10ล้อยุ่นคันเมื่อกี้จะเป็นลำที่2อันนี้ลำแรกอันนี้ลำแรกครับผม ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ตามนี้เลย ผมทำแบบพอได้เล่นไม่ทำแบบพอวือหวา แบบอลังการขนาดนั้นเนาะ คันที่3ครับคันที่3คันนี้จะเป็นคันที่3ที่ผมนำคลิป รีวิวไปเมื่อไวๆคันนี้แหละ มันมีพ่วงผมเอาไว้บนโต๊ะ เก็บสายมาให้มีพ่วงมันยาวประมาณนี้ ข้างล่างก็เดิมๆครับ อะไรวะนี่ รถอันนี้เล่นตลอดครับมาคันเดียวเลยอันนี้ทำมาใหม่ ทำเป็นตัวรางนี้เลย ส่วนที่ผมตั้งกล้องก็เป็นรถคันสีส้ม เพราะมันเป็นที่ตั้งกล้องเพราะว่าไม่มีไม้จับเนาะ เดี๋ยวจะไปดูคันอื่นด้วย แต่รีวิวเอาแค่3คันก่อนแล้วก็มาแนะนำตัวด้วยเนาะ เดี๋ยวบางคนถามไม่เคยเห็นหน้าผมเนาะ เจอผมในก็ทักได้ครับผม ผมลืมแนะนำก่อนเดี๋ยวแนะนำก่อน ผมเป็นคน2จังหวัดนะ ผมพูดนั่นเนอผมไม่ใช่คนสุพรรณนะ ผมคนลพบุรี ลพบุรีสกลนคร ลูกครึ่ง เลือดผสม เนาะ ผมอ้วนครับอ้วนมากด้วย เจอผมที่ไหนก็เรียกได้ไอ้ก็ได้อ้วนก็ได้ พี่ท่านใดอุ้ย พี่ท่านใดขับ10ล้อก็3ชาได้ใส่ผมเลย เดี๋ยวผมยืนตามเดินตามถนนนี่เดินสัก3ชาใส่เลย ไม่ต้องเกรงใจ3ชาใส่เลย เดี๋ยวว่าอยู่บนรถอย่าสับอย่านะครับผมตกใจนะ <laughs> เนาะ ส่วนผมเป็นช่างภาพก็อันนี้ก็เป็นช่างภาพถ่ายรถดัมโมเดลครับ ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ผมใช้หัวเว่ย Y7 Pro 2018 เนาะ ผมทำรถด้วยเป็นช่างภาพด้วย เป็นช่างภาพมือสมัครเล่นน่ะถ้าใครดูคลิปเก่าๆผมจะรู้เนาะ ในเฟซเก่าๆผมก็มี แล้วก็เมื่อหลายเดือนก่อนผมก็โดนก๊อปภาพไปเพราะผมนี่แหละ ผมเลยไม่ลงภาพในเฟซแม่งเลย แล้วก็เลยมาหันมาทำ TikTok ก็ตามที่อยู่ใน นั่นแหละที่อยู่ในคลิปอะ เนาะ เดี๋ยวให้ดูรถคันอื่นดีกว่าเนาะ มีคนถามนะว่าพี่ขายรถแบ็คโฮไหม เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูผมบอกก่อนนะว่าที่ผมไม่ขายเพราะอะไร เนี่ย ถ้าผมเนี่ยเห็นไหม คือรถมันเก่าแล้วเนาะ ผมซื้อรถคันนี้มาได้3 ปีแล้ว3 ปี4 ปีประมาณนี้เนาะ ผมชอบสะสมรถ เดี๋ยวบางคนบอกว่าทำไมผมเดี๋ยวผมโม้หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ตามนั้นเลยครับ ที่อยู่ในกล่องนั้นก็ใช่นะ ในกล่องนั้นมีอีก4 คัน นะในกล่องมี4 คัน เห็นไหมเอ่ยนะ มี4 คันนั้นคันนึงแบ็คโฮคันนึง เห็นไหม นะ เนาะ ส่วนใครที่แบบว่าทำไมผมถึงไม่ขายรถก็เพราะเห็นนี่แหละครับรถมันเก่าแล้วมันพังแล้วมันซ่อมมาแล้วอย่าง คันเนี้ย12 ล้อเนี่ย 2 ล้ออยู่เนี่ย คันนี้ผมใช้ไว้ทับเดือนกว่าครับรถพัง เป็นไปหมด ส่วนใครที่บอกว่าทำไมผมไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ <laughs> ผมเป็นคนตัวใหญ่ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเนาะเป็นคนอายกล้อง แต่ตอนนี้ก็ต้องเปิดเผยแล้วอะไรบ้างเดี๋ยวบางคนบอกทำไมไม่เคยเห็นหน้า นี่นะครับอูช่างไอ อูช่างไอ MODIFY รถดั้มแต่งโมเดล แต่ผมไม่จำผิดนะมีเฟซเฉยๆ ไม่บอกชื่อดีกว่า <laughs> เนาะ ส่วนที่ผมหันไปเนี่ยผมมองรถนะ เนาะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาเปิดเผยมา ให้สัมภาษณ์เฉยๆเนาะ คลิปนี้ก็ลาแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวต้องหาดูรถก่อนเนาะ ผมมีรถคันนึงอยากรีวิวมากเป็น10 ล้อรถลงแถวบ้าน ฮีโน่ไฮเทค ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบผมนะ ไม่ใช่โมเดล10 ล้อของจริงเลยเนี่ย <laughs> เนาะ ต้องดูก่อนว่าเขาจะให้หรือเปล่าแค่นี้แหละเนาะ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้ผมกด subscribe ด้วยนะกดตามด้วยกดไลค์ให้ด้วย ก็นี่แหละครับสวัสดีครับผม